ถึงครับ ลูกเก้าเจริญครับ
อ่า
ส่งคุณพ่อหยังก็ครับ
พอตะวีซัก
พ่อทวีศักดิ์เด้ออยู่บ้านผาสุก
อ่า
ตำบลเตย
เพิ่ม
อำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีครับเช้านี้ครับ
มามาหลุม
เอาได้มาอยู่หมองดีครับ
มามา
หญ้าบ่อึดอีหลาลงมา
ลงลงมาลงลงมาลง
ลงมาลงมาเลี้ยงอุยหุยเลยพุ่นน่ะโอ้ยยาวอัดลาดยาวอัดลาด
มา เอ้ยตัวหน่อย
ยาวอัดลาดยาวอัดลาด
เอ้ยเป็นไง
ควายอนาคต
เป็นไง
เป็นแต่ใหญ่เป็นนาอยู่ครับเบิ่งแข้งขาครับพุ่นน่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โบขาหูก็หู
ว้าย ว้ายว้าย
พุ่นน่ะขาหน้าบักใหญ่หนึงพุ่นน่ะ
โอ้ย พอดีตัวมาเป็นหลานหน่อยพอดีตัว
เบิ่งครับ เออเด็กน้อยขี่ก็ได้เด้อพ่อ
เนาะ เป็นหลานหน่อยตัวนี้ว่ามีหลานที่ยังว่าจะมาเป็นหลาน
<laughs> บ่โอ้พอดีพอดี <laughs> ไปไปอยู่เป็นหมู่งัวบ่นี่ไปอยู่เป็นหมู่งัวบ่นี่
น่ากีฬาเนาะ น่า หลานหน่อยหลานหน่อย บ่มีจักตัวคุ้ยน่ะมีแต่งัวครับ
บ่ งัวมีจักตัวพ่อ
งัวที่หาตัวอยู่
ไปไปส้มไปส้ม
มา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 ลงมา
ไปไปหางัวเด้อเอางัวเป็นหมู่บ่นี่
มามา
โอ้ยหูแห้งหูแห้ง
เจ้าก็จอดรถไว้บ้านติดรถตัว
ไปไปไป
ดับรถอยู่
ครับครับครับ
มามาลงมา
ไปล่ะไป
เดี๋ยวหลงว่าเฮาเฮ็ดหน่อยเพิ่น อย่าให้เฮา
โอ้ย
ดอก
หมาพันธุ์ก็มีพี่น้อง พ่อพันธุ์เด้นั่น พ่อพันธุ์รับจ้างสมนำบ่พ่อ
บ่
<laughs>
เอาไว้เข้าอยู่สวน
ว่า <laughs> ไปเขาคอกเขาลักโอ้ยหญ้าคุณพ่อเป็นตะวันซ่อนแห้ง หญ้ามาหลายแท้พุ่นน่ะ หญ้าหลายเนาะ สุดทางเลยพุ่นน่ะที่คุณพ่อหลายแห้ง
มันที่ทิพย์ไรหั่นเด้
หญ้าก็มี ที่สี่สิบห้าสิบไร่ บู้ยตะวันซ่อนแห้ง อันนี้เป็นบ้านสวนเพิ่นครับ บ้านก็อยู่อีกหม่องหนึงบ่พ่อ
บ้านพออยู่ในบ้านนี่ล่ะธรรมดามัน
อันนี้ปลาบ่ครับ
พอสิเลี้ยงแหนแดงสิเอาไก่ไข่เข้ามาใส่มื้อนี้ละ
โอ้แหนแดง
สิเลี้ยงไก่ไข่มื้อนี้ล่ะเขาสิมาส่ง
อันนี้ก็สิมาส่งไก่ไข่อีกครับคอกไก่ไข่ เลี้ยงแหนแดงไว้ให้ไก่ไข่กิน
ทีหลังไม่อยู่ก่อนนี่ก็
อ้าวเขาฟาร์มเขาฟาร์ม
อาจจะก่อนนี้ก่อน
นี่เขาฟาร์มอย่างดี อยู่นี่ละหนองน้ำนอนก็มี
บ่ทันมี
มันมี <laughs> ผมอาบน้ำให้ตัว
พี่พี่
บ่
มาทางนี่ล่ะ พุ่นงัวอยู่พุ่น
โอ้ยงัว งัวงามตัวนี่คุณพ่อ
ว้างัวธรรมดานี่นี่ล่ะอีหลาอยู่ล็อกนี่ก่อน
เอออยู่นี่ละมันมันอยากไปหางัวปะจัก
เออ ฮะ
ผมผมปล่อยใส่กับงัวเลยเด้
ห่วยย่านหมู่คนเนาะ
<laughs>
บ่ได้ดอกอยู่คอกนี่ซะก่อนเด้อ
เอออยู่คอนี่ซะก่อน
เอ้
หญ้าบ่อืด
ย
ใหญ่แท้ใหญ่แท้
ฮะ
ใหญ่แท้ปีหน้ามาเบิ่งนี่หลง
แม่นบ่
ลูกเก่าเจริญมันใหญ่มันหนาต่ำนะ มันได้ความหนา
บ่เสียกันถ้าว่า
แข้งขา
อันเจ้าว่าเจ้าสมแท้ก็สิเสียเจ้านะล่ะบ่แม่นแนวอื่นดอกเพราะมัน
โอ้ย สมเองกับมือ สม
คนซื่อเด้
สมสามพัน เห็นแล้ว
พอบ่จักคือกันเด้อกล้วยพอบ่เคยเห็น
พูดน่ะ นี่อยู่นี่ละอีหลาเดี๋ยวสิไปชมงัวงาม
งัวไปส้มไปไปส้มงัว
ไปชมงัวคุณพ่อทวี
นั่นละอยู่นี่เดี๋ยวพอ
โอ้พ่อพันธุ์ก็มี พ่อพันธุ์คุ้มฝูงก็มี
โอ้ยงัวอีหยังแล้วงัวเลี้ยงไปพอได้กินหญ้าไอ้ตัว
โอ้ยสถานที่ดีแห้งพี่น้องเหมาะหลาย บ่มีตัวเปิดราคาบ่พ่อ แม่นบ่ งัวพอมีแต่ตัวแดงๆครับ อุ้ยแมวใหญ่หนึ่ง สถานที่กว้างขวางครับบ้านผาสุกครับ เอาเบิ่งกันใกล้ๆครับพี่น้องครับ งัวคุณพ่อทวีศักดิ์ครับบ้านผาสุกตำบลเตยครับ อำเภอม่วงสามสิบจังหวัด อุบลราชธานีครับเช้านี้บ่าวตึงมาส่งลูกเก่าเจริญครับ พามาชมงัวงามเพิ่นครับ งัวมีแต่งัวคาแสนครับ สมัยตะกี้ครับแสนแน่นอนล่ะนี่ มีแต่แม่ใหญ่ๆพุ่นน่ะปุ้ย แม่ใหญ่ๆแดงๆเลย พุ่นน่ะปอข้อเพิ่นครับ โอ้ยแม่นี่ใหญ่แห้ง โอ้ยลูกตัวนี้คือเด็ดแท้นี่ พุ่นน่ะ โอ้ยมันหนาดีแท้พุ่นน่ะพุ่นน่ะแม่แดงจึงครึ่งเลย เบิ่งครับ สุดยอด ตีเบอร์อย่างดี นี่ครับโอ้ยแดงซ้ำๆครับเบิ่งครับ แดงซ้ำๆเลยพุ่นน่ะ บ่ทันเปิดราคาเด้อพี่น้องบ่ทันเปิดราคาครับคุณพ่อเอาไว้ทะเลี้ยงครับเป็นงัวเลี้ยงของเพิ่นครับ พ่อพันธุ์ก็มีครับนี่พ่อพันธุ์คุ้มฝูงครับ สมบ่ทันได้แล้วครับเบิ่งทรงครับสมบ่ทันได้ได้ครับนี่ ย่านแห้ง เทิงย่านเทิงย่นครับพุ่นน่ะ เทิงย่านเทิงย่นครับ พี่ครับสุดยอดอีหลีครับ พุ่นน่ะโว้ยหนาอีหลี ย่านตาสะพอพันธุ์ครับบ่ทันเปิดราคาครับ ราคาบ่ทันได้เปิด หน้าตาหึกหึก เฮ้ยเฮ้ยอย่าหยอกกัน โอ้ยตัวนี้ครับสุดยอด บ่ฮู้ว่าลูกพ่อใดครับ ช็อกโกแลตว่าจ้าขึ้นหนาเท่นี่ พี่แม่พันธุ์ครับตัวแดงๆอันนั้นแม่เพิ่นครับ หาอยู่นี่ละ ไปดอกไปดอก เดี๋ยวไปเบิ่งคุณพ่อเล่นกับควาย
เจ้าเนาะ
แม่นครับ นี่อยู่นี่ละ
เบิ่งอัตลักษณ์ได้อีหลีบ่เอียน
ได้อีหลี
เอ้ยเอียนโอ้ย
นี่ปก ป่องข้อก็มีได้นี่
เออ
ข้ออ่องนี่การขาวๆนี่ถุงถุงเท้าขาวนี่ ลักษณะท่าทาง
เออ
พูนเบิ่งงอนพี่
ปวด
หูดีปานยัง หนาดีพุ่น กกหางใหญ่นี่ปีหน้ามาเบิ่งนี่หลง
พี่นามาเบิ่งได้
<laughs> หลงเด้
อ้าวเป็นหลานเป็นหลานหลานน้อยตัวนี้หลานน้อยครับครับ
เออเป็นหลานเพิ่น ลูกง่วง่วลูกพ่อใดคือคือหนาดีครับ
ตัวใดเนี่ย
ช็อกโกแลตบ่แดงๆหน่อยๆ
แมนแมนแมน
นั่นว่าแล้วมันมันคือลูกช็อกโกแลตนะ
ช็อกโกแลต
สะสมมา
เออ
นั่นหนาย่นๆเลย
เอาไว้เลี้ยงนี่เบื้องหลาเอ้ยมันมีหยา
โยหันกับสมพันธุ์หนึ่งช็อกโกแลต
นี่มันมีหยากับเพื่อได้มันกินเดี๋ยวพอสิปิดตัวนี้ไว้
ครับ
มันสิออกเดี๋ยว
พอได้เลี้ยงเล่นอยู่ได้เนาะ
เออเลี้ยงเหรียญซื้อออกละมันพอมัน
ออกกำลังกาย
ถ้าหมอกำลังไปนี่ละ
จักหน่อยไก่ไข่ก็สิมาส่งคุณพ่อได้จักหน่อยนี่ สั่งสั่งมาจากตัวพ่อ เศร้าโต ไข่เมื่อละสิบเจ็ดสิบแปดหน่วยก็โอเคได้เนาะ นี่
เลี้ยงแหนแดงไว้ทาแล้วน่ะแหนแดง
แหนแดงมันจังไข่ดีป่ะครับ ไข่ไก่ไข่มันต้องกินแหนแดง มันจังไข่ดีเพิ่นว่า แทนหัวอาหาร กินฮอดยากินนี่เพิ่นแล้วนี่ไก่นี่ เด้น้องน้ำควายนอน ลงน้องนี่ก็ได้ต้นนี้ นี่ งามหลาย มองอยู่มองเศร้า คุณแม่ไปไสไปวัดบ่ครับไปไส นี่ หมาพันธุ์ก็มีครับ บรรยากาศรอบๆอันนี้คือบ้านสวนเนาะครับเนาะ บ้านสวน หมองพักผ่อนเล่นกับงัวกับควาย เอาสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึงปทุมราชครับสิได้เดินทางกลับแล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม